ถ้ามาถึงตรงนี้ได้นะโอ้โห
นี่ นี่นี่ประชาชนแล้วก็
เออหนี้ประชาชนฮะ
ตอนนี้เขาคิดไปแค่ SME นะ
ครับ
ก็คิดได้แค่นี้แหละ ไอ้กิจการใหญ่ๆไปเข้าศาลฟื้นฟูแบบการบินไทยเขามีศาลมีปกครองแล้วแบงก์ชาติก็สั่ง
อืม ครับ ครับ
แบงก์พาณิชย์ให้ไปดูแล SME
ครับ
SME ก็พวกทำธุรกิจขนาดย่อมขนาดกลาง
อืมขนาดกลางครับ
ขนาดเล็กขนาดกลางไอ้แต่ขนาดย่อยเนี่ยมาไม่ถึงไง
ฮะ อืมรายบุคคลเนี่ยอยากอยากให้ถึงครับ
ทีนี้ บอก บอกให้ไปช่วย SME เนี่ย ตั้งเงินไปสี่ไอ้ห้าแสนล้านนะประกรณ์หนึ่งเดือนเนี่ยนะมีกู้เท่าไหร่รู้ไหม
ครับ เท่าไหร่ฮะ
ไปได้ห้าหมื่นเองสิบเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์เองมันมันช้าเกินเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกถ้าหนี้เสียนะ ไอ้แบงค์ที่เอาไปเนี่ย
ครับ
ต้องรับผิดชอบนะไอ้แบงค์บอกเฮ้ย
อ้าว
ฉันต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นต้องฉันต้องสกรีนดีๆหน่อยข้อที่หนึ่ง
เอ่อเข้าไปถึงอีกทีนี้ SME เข้าไปถึงละ
แล้วมา แล้วมาเอาเงินของแบงค์ชาติที่แบงค์ชาติเกือบไม่คิดดอกเบี้ยก็คือไม่คิดดอกเบี้ยไปที่แบงค์พาณิชย์
ครับ ครับ
ให้บังคับให้แบงค์พาณิชย์บอกไปปล่อยห้ามเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เขากำไร สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
กับธุรกรรมที่เขาต้องทำเนี่ยแบงค์ชาติมาลืมไปว่าไม่คุ้ม สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีนะเขาไม่คุ้มนะค่าใช้จ่ายเขาน่ะ
ครับ
นั่นข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง
อืม
เขาบอกทำไมฉันต้องไปเอาเงินแบงค์ชาติมาปล่อย
ครับ
เพราะเงินฝากของฉันมันก็ล้นธนาคารอยู่แล้ว
อืม
ที่รับฝากมาเนี่ยปัจจุบันมันล้นอยู่แล้ว
ครับ
ฉันก็เอาเงินฉันปล่อยไม่ดีหรือ
เออ
มันก็เลยปล่อยไม่ออกก็คาเดกันอยู่นี่แหละ
มีมีแต่นโยบายแต่ ภาคปฏิบัติทำไม่ได้เข้าไม่ถึงอืม
ทำไม่คือมันต้องคิดให้ทรูไปถึง ถ้าอย่างเงี้ยต้องเอาแบงค์มานั่งคุยเอาไอ้คนกู้มาสักสิบคนเฮ้ย
ครับ
ถ้าเขาจะปล่อยเงี้ย ไอ้แบงค์จะปล่อยเขายังไง อันนั้นบอกเฮ้ยจะปล่อยงี้แล้วฉันจะกู้เธอยังไงนั่งคุยกันเออสักสิบเจ้าใช่ไหม
อืม เออ